สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับห้องเรียนออนไลน์วิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ครูผู้สอน นางสาวกัลย์สุดาเทศพุ่มหรือครูผักบุ้งเช่นเคยนะคะ ในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนในเรื่อง การวัดน้ำหนักเป็นกรัมนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าการวัดน้ำหนักเป็นกรัมคืออะไรอ่าถ้ายังไม่รู้ งั้นเราไปเรียนพร้อมกันเลยค่ะ เรามาดูการวัดน้ำหนักเป็นกรัมกันค่ะ นักเรียนเห็นรูปอะไรคะ กิโลกรัมใช่ไหมคะ หรือเครื่องชั่งสปริงของเราเขาชั่งอะไรอยู่เอ่ย ข้าวสารหนึ่งถุงใช่ไหมคะ แล้วเข็มชี้น้ำหนักชี้ไปที่หนึ่งขีด หรือ หนึ่งร้อยกรัมนะคะ ต่อไปค่ะ อ่า ข้าวสารสองถุง เข็มชี้น้ำหนักชี้ไปที่สองขีดใช่ไหมคะ หรือเท่าไหร่คะ สองร้อยกรัมนั่นเอง ต่อไปค่ะ ข้าวสารสามถุง เข็มชี้ลูกศรชี้ไปที่สามขีด ดังนั้นกรัมของเราก็คือสามร้อยกรัมนั่นเองนะคะ อ่า ต่อไป ข้าวสารสิบถุง เข็มชี้ลูกศรชี้ไปที่เลขหนึ่งนะคะ ก็จะได้เป็นสิบขีดหรือ หนึ่งพัน กรัม ในแต่ละขีดนะคะ ก็จะมี ค่าคือหนึ่งร้อยกรัมนะคะ อ่า เรามาดูตาชั่งนี้กันค่ะ เขาชั่งอะไรอยู่คะ รูปอะไรเอ่ย อ่า รูปชมพู่นั่นเอง เอ๊ะ แต่เข็มชี้ลูกศรเนี่ย เขาชี้มาที่เท่าไหร่คะ เลยสามขีดอยู่ระหว่างกลางใช่ไหมคะ จะไปถึงสี่ขีดแต่ก็ไม่ถึง แสดงว่า ชมพู่หนักกี่ขีดคะ เด็กๆรู้ไหมเอ่ย อ่า เราไม่รู้ใช่ไหมคะ แสดงว่าเข็มชี้น้ำหนักเนี่ยอยู่ระหว่างกลางระหว่างสามขีดกับสี่ขีด ดังนั้นนะคะ เราจะได้ว่าน้ำหนักครึ่งขีดคือ น้ำหนักห้าสิบกรัม ดังนั้นนะคะ ชมพู่หนักสามขีดครึ่งนะคะ เพราะว่า เราอยู่ที่ระหว่างสามขีดครึ่งนะคะนะคะ แต่ยังไม่ถึงสี่ขีด ดังนั้นชมพู่จึงหนักสามร้อยห้าสิบกรัมนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าในการวัดน้ำหนักเนี่ยเขามีอะไรกันบ้างนะคะ น้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมจะเท่ากับน้ำหนักสิบขีด น้ำหนักหนึ่งขีดจะเท่ากับน้ำหนักหนึ่งร้อยกรัม และถ้าน้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมจะเท่ากับน้ำหนักหนึ่งพันกรัม น้ำท่าน้ำหนักครึ่งขีดนะคะ ก็จะเท่ากับน้ำหนักห้าสิบกรัมนะคะ เด็กๆอย่าสับสนนะ เรามาดูตัวอย่างการอ่านน้ำหนักของสิ่งของที่เป็นกรัมกันบ้างค่ะ เด็กๆเห็นตาชั่งชั่งอะไรคะรูปแรก ต้นหอมใช่ไหมคะ ต้นหอมเนี่ยเขาหนักกี่กรัมคะ จำได้ไหมคะว่าหนึ่งขีดจะเท่ากับหนึ่งร้อยกรัม แสดงว่า ต้นหอมเนี่ย นับมากี่ขีดคะ อ่าเลยห้าขีดมาแล้ว นับเพิ่มไปอีกสองขีดเป็นเจ็ดขีด เจ็ดขีดก็เท่ากับเจ็ดร้อยกรัมนะคะ ต่อไปมาดูรูปที่สองกันค่ะ รูปงาดำเนาะ งาดำหนักกี่กรัมคะ อ่าเลยห้าขีดมาแล้วแต่ ยังไม่ถึงหกขีดใช่ไหมคะ แสดงว่างาดำหนักเท่าไหร่คะห้าขีดครึ่ง หรือห้าร้อยห้าสิบกรัมนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างถัดไปกันค่ะ ตาชั่ง ชั่งอะไรบ้างคะ มีงาขาว มีผักกาดขาว แล้วก็มีหอมแดงใช่ไหมคะอ่าเรามาดูที่งาขาวกันก่อนค่ะ งาขาวหนักกี่กรัมคะ เข็มชี้น้ำหนักชี้ไปที่หนึ่งขีด หนึ่งขีดก็เท่ากับหนึ่งร้อยกรัม แสดงว่างาขาวหนักเท่าไหร่คะ เก่งมากๆเลย เท่ากับหนึ่งร้อยกรัมนะคะ ต่อไปเราไปดูที่รูปผักกาดขาวกันค่ะ ผักกาดขาวมีน้ำหนักกี่กรัมคะ อ่า เข็มชี้ลูกศรชี้มาที่เก้าขีดใช่ไหมคะ แต่ว่า เลยเก้าขีดมานิดนึงใช่ไหมลูก แต่ยังไม่ถึงสิบขีด แสดงว่าผักกาดขาวมีน้ำหนักเก้าขีดครึ่งนะคะ หรือน้ำหนักที่เป็นกรัมของเขาก็คือเก้าร้อยห้าสิบกรัมนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาดูที่รูปหอมแดง หอมแดงเข็มชี้น้ำหนักชี้ไปที่กี่ขีดคะ สี่ขีด ดังนั้นหอมแดงจึงหนักเท่าไหร่คะ กี่กรัมลูก สี่ร้อยกรัมนั่นเองนะคะ เข้าสู่ช่วงคณิตศาสตร์ชวนคิดนะคะ วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆทำใบงานเรื่องการวัดน้ำหนักเป็นกรัมนะคะ หน้าตาใบงานก็จะเป็นแบบนี้นะคะ จะมีสองตอนด้วยกัน ตอนแรกนะคะ ให้เด็กๆอ่านน้ำหนักของสิ่งของที่ชั่งอยู่บนตาชั่งนะคะ แล้วก็เติมตัวเลขลงไป ส่วนตอนที่สองนะคะ ให้เด็กๆวาดเข็มชี้น้ำหนักบนหน้าปัด นะคะ เครื่องชั่งของเรา เด็กๆก็ดูว่า ในแต่ละข้อเนี่ยเขาให้ มาที่กี่กรัมใช่ไหมคะ เด็กๆก็วาดเข็มชี้ไปที่ ในจำนวนที่เขากำหนดให้นะคะ อ่ะ แล้ววันนี้เราเรียนเรื่องอะไรคะ เรื่องการวัดน้ำหนักเป็นกรัม ถ้าครูผักบุ้งถามว่า หนึ่งขีดเท่ากับกี่กรัมคะ เก่งมากๆเลย เท่ากับหนึ่งร้อยกรัม แล้วถ้า สามขีดครึ่งจะเท่ากับกี่กรัมคะ อ่า เก่งมากๆเลย ก็เท่ากับสามร้อยห้าสิบกรัมนะคะ อ่า แล้ว สิบขีดมีกี่กรัมคะ เก่งมากๆเลย สิบขีดหรือหนึ่งกิโลกรัมก็จะมี หนึ่งพัน กรัมนะคะ อ่า งั้นวันนี้คุณครูผักบุ้งขอจบการสอนเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ